ที่นี่คือสวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คกาญจนบุรีจริงๆแล้วเราสามารถเอารถส่วนตัวของเราเข้าไปได้เลยค่ะแต่ว่าฝนเลือกเป็นมินิบัสของทางสวนสัตว์ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละสองร้อยน้องมินตันสูงเกินเก้าสิบคิดหนึ่งร้อยและน้องมาตาเข้าฟรีค่ะส่วนแครอทเนี่ยก็จะซื้อตรงที่ขายตั๋วเลยกะละมังละหนึ่งร้อยก็จะพาเราขับรถเข้าไปค่ะช่วงแรกก็จะเจอน้องกวางก็จะมีโซนเสือโซนสิงโตแต่โซนเนี้ยเราไม่ได้ให้อาหารนะเขาจะให้เราปิดกระจกค่ะแล้วฝนไปวันธรรมดาด้วยค่ะคนกับรถเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะเสือกับสิงโตเขาก็จะนอนตามอัธยาศัยเขาแล้วก็ถึงโซนที่น้องมินตันรอคอยก่อนหน้าเนี้ยไม่ค่อยให้แครอทกวางค่ะเพราะบอกว่าจะเอาแครอทมาให้พี่ยีราฟแต่พอพี่ยีราฟเดินเข้ามาคือวงแตกน้องมินตันทิ้งกะละมังแครอทเลยแล้วก็วิ่งมาหาแม่น้องมาตาก็ร้องค่ะเพราะว่ากลัวพี่ยีราฟคือสูงตัวใหญ่มากแล้วรถทั้งคันก็คือมีแต่เสียงกรี๊ดคือให้ไม่ทันค่ะโดนยีราฟปล้นแครอทไปหมดพอถึงโซนเนี้ยสนุกสนานมากถ่ายรูปถ่ายคลิปไม่ทันได้เจอม้าลายแล้วก็นกฟลามิงโก้ด้วยนั้นเขาก็จะมีโซนแสดงช้างแสดงจระเข้ค่ะแต่วันนั้นที่ไปเขาไม่ได้เปิดการแสดงค่ะคนน่าจะน้อยแหละฝนว่าเลยได้แค่ให้อาหารช้างมีโซนใหม่พวกสัตว์น่ารักน่ารักพวกคาปิบาร่าม้าแคระแกะแพะให้น้องๆได้ให้อาหารแล้วก็ถ่ายรูปได้ค่ะช่วงนี้น้องๆปิดเทอมกันแล้วบ้านไหนมาเที่ยวกาญจนบุรีอย่าลืมแวะกันนะ
จริง แต่ มี น้อง ค่ะ เขา แล้ว ค่ะ เยอะ แล้ว คือ แต่ คือ ส่วน แล้ว ก็ เลย จาก แต่ ก็ แล้วก็ ค่ะ